รายการนี้สามารถรับชมได้ทุกวัยค่ะ
เราจะพาคุณไปชมช็อปชิม สุดยอดอาหาร กับครัวอาเซียน
ร่วมเปิดครัวอาเซียนโดย ผลิตภัณฑ์อาหาร ซี พี ซี พี เติมชีวิตที่ดี
正月里是新年，
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการครัวอาเซียนค่ะ
家家
วันนี้เรายังอยู่ที่ภัตตาคารหม่านฟู่หยวนนะคะ อยู่ที่ราชพฤกษ์คลับ อยู่ที่นอร์ทพาร์คกับคุณแพทริกอึ้งนะคะ ซึ่งเป็นเจ้าของภัตตาคารหม่านฟู่หยวนค่ะ สวัสดีคุณแพทริกค่ะ
สวัสดีครับ I think this one you will be equally surprised with what we serve here. Okay, this is, they will call it snowfish.
อ๋อ Snowfish ปลาหิมะ
Yes,
อ่า yep
but Plahima or snowfish is just a generic name
อ่าฮะ
for this category of fish.
อ๋อค่ะ
Under snowfish, you will have codfish,
Codfish อ่าฮะ
but this one we are using is a higher grade called Scotland perch.
อ๋อ อันนี้เขาเรียกว่าเป็น Scot Scotland Perch ซึ่งถือว่าเป็นปลาหิมะที่อยู่ในเกรดสูง
Scotland perch.
คุณภาพเยี่ยมในกลุ่มของปลาหิมะ นั่นเอง
Yes, because uh, perch will have an equal balance
อ่าฮะ
between the oil taste,
อ่าฮะ
the smoothness of the fish,
อ่าฮะ
and the whole texture.
อ๋อ อันนี้มันจะมีไม่มันจนเกินไป แต่ว่ามีความนุ่มเหนียวมากมากกว่า ดูปลานะคะ เนื้อจะมีความเหนียวและนุ่ม ถ้าเกิดว่าเป็นปลาหิมะทั่วๆไป มันจะจิ้มไม่ติดละ เพราะว่ามันมีความมันมาก แล้วมันก็จะแตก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 ออกมา แต่อันนี้คือเหนียวจิ้มออกมายังเป็นก้อนอยู่เป็น Scotland Perch อืม ปลาสดเหนียว เดี๋ยวเคี้ยวไปแล้วก็นุ่ม แล้วก็พอมาคือเนื่องจากว่าปลาเนื้อนุ่มเนี่ย มาเจอเต้าหู้สับทอด ก็เลยมีความกรุบกรอบมี texture ให้แบบเคี้ยวได้ อร่อย
Over at this crumb, there's a lot of ingredients, not just the yellow bean, the garlic, the shallot.
อืม มีกระเทียมค่ะมีหอม
Uh, we do have a bit of dry shrimp as well.
อือฮะ
Yes.
แต่แล้วแล้วซอสเขานุรสชาติคือไม่เข้มข้นแบบ ไม่ได้รสจัด แต่ว่ามันทำให้นุ่มนวลเพราะว่ามันทำให้ยังมี we can taste the the real uh, fish taste
Yes.
มันทำให้เรายังได้รับ รสชาติแท้ๆของเนื้อปลา
You get the fish taste,
อือฮึ
you get the omega taste,
อืม
you get the bean crumb taste.
อืม
It's
อืม
actually a good mixture of all the tastes.
อ๋ออร่อยมากเลยอ่ะ คือปรุงได้ ได้รสละมุนละไมแล้วก็ทำให้เรายังสามารถรับรู้ถึงรสธรรมชาติของแต่ละส่วน อันนี้ได้มาก ๆ เลย อร่อยมาก What's about โอ้ you saw โอ้กลิ่นหอมแปลก like a หอมมาก
Hom? Okay, this tea that you're drinking right now
อือฮึ
is trademark.
A trademark
You cannot find
อืม
except at หม่านฟู่หยวน.
Only here.
Yes, it's called Five Element Tea.
Only อืม โอ เค
We actually talk and work together with our tea master.
อ่าฮะ
He actually created this tea just for หม่านฟู่หยวน.
อืม
And he actually trademarked this tea under หม่านฟู่หยวน. So no other people can do this tea except us.
อ๋อโอ้โห นี่ก็อร่อยอีกจานหนึ่ง เดี๋ยววันพรุ่งนี้มีอะไรนะคะ พรุ่งนี้
พรุ่งนี้
tomorrow
we will be doing the 伊夫米 with กุ้งแม่น้ำ.
กุ้งแม่น โอ้โห
We use the best in Thailand, the best in Hong Kong, and we combine into one dish.
โอ้โห good combination
Yes.
คู่ดวลสำคัญของเราจะเป็นอย่างไรติดตามวันพรุ่งนี้กับภัตตาคารหม่านฟู่หยวนที่ราชพฤกษ์คลับค่ะ วันนี้ขอบคุณคุณแพทริกอึ้งมาก ๆ นะคะ ให้เราชิมชาทุกวันเลยแล้วก็อาหารอร่อยมาก ๆ เลย ต้องมาชิมเลย The must The must ต้องมาสำหรับคนที่ชอบชื่นชอบอาหารกวางตุ้งนะคะ วันนี้หมดเวลาสำหรับครัวอาเซียนแล้วพรุ่งนี้กลับมาที่นี่กันใหม่ วันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ
กับครัวอาเซียน
ชุดไหว้เจ้าคุณภาพดี เสริมสิริมงคล เราคัดสรรเป็ดสดและขาหมูคุณภาพดีของ ซี พี ผ่านสูตรการปรุงด้วยเครื่องพะโล้และใส่ใจทุกรายละเอียด ซี พี ครบครันเรื่องไหว้ ครบเครื่องเรื่องพะโล้